มาแล้วครับผม โอ้ สุดหล่อที่เด็ดของ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับปรีชามิวสิก แม่ทัพค่ายใหญ่ของเราเองนะครับผมโอ้โห อยากจะบอกว่าหล่อมาก สวยมากเลยครับ เต้นโมเตร โอ้ ดูท้ายด้วยเด้อเดี๋ยวท้ายปัด โอ้ไกลไกลห่างห่างห่าง โอ้เบิ่มเลยฮะ วาสนามงคลด้วยเนาะ <laughs> สวยมากเลยครับ หน้ามิวสิก มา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  โอ้แต่ตรงนี้มันจะเอียงเด มาอีกได้อีกได้อีก มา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  อีกอีก พอ ตรงนี้บอก ทำไมหล่อเท้ นี่ครับเท่าแก่ไม่ตื่นเต้นเท่าผมผมตื่นเต้นกว่าเท่าแก่เลยนะนี่ <laughs> โอ้ เพิ่งถึงบ้านเพิ่งถึงตอนกี่โมงครับ
3 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม4 ทุ่มมั้ง
เมื่อคืน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ค่อยๆมาดีนะฝนตก
อ๋อ
ฝน
ทำไมมันขับเร็วไม่ได้บอกว่าไง
ขับประมาณ100 กิโลแล้วต้องจอดรอเนี่ยล้อมันร้อน
อ๋อร้อน
ร้อนจับไม่ได้เลย
เหรออ๋อมันเป็นกับอะไร
ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อย ถอดออกมาดู ข้างใน
ลูกปืนใช่ไหม
ใช่ ปืนพวกจาระบี
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับคำคูณครับผม รถแห่ คันใหม่ครับ12 ล้อนิวจิก้าของเสียปรีชามิวสิกสุรินทร์ นี่ จัดไปใครอยากได้12 ล้อครับมาถึงแล้วนะครับผม <laughs> ออปชั่นอะไรบ้างครับเสีย คันนี้
ก็ทั่วไปครับมี
ได้ข่าวว่า
หมุนหน้า
หมุนหน้า
หมุนหมุนท้าย
ผมว่าไม่ทั่วไปหรอกนะ
เสียงกลางมันก็ยกสไลด์ขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเหมือนเวทีครับ
นั่นแหละ อยากเห็นอะ
ต้องเปิด
<laughs> เอาอยากเห็นอะเพื่อพี่น้องอยากให้พี่น้อง FC ได้ดูตอนนี้ คือรถเพิ่งมาถึงบ้านครับก่อนกำลังจะ ยังไม่มีตู้นะครับตอนนี้ยังไม่มีตู้ครับผม ยังไม่ได้ใส่เครื่องเสียงครับกำลังติดตั้งครับนู่น ส่วนตู้ลำโพงติดตั้งอยู่ฝั่งข้างหลังฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวจะให้ เสียปรีชา เปิดให้ดูหน่อยเฮ้ย
เอาไปไหนเนาะ
เดี๋ยวมาดูครับว่าออปชั่นของ12ล้อคันใหม่ของเสียปรีชานี่มีอะไรบ้างครับ สีก็จะออกเป็นโทนสีแดง เขาเรียกว่าแดงอะไรนี่ เลือดหมูไหม
ต้องออกเลือดหมู
จะออกเลือดหมูแล้วอะ ออกเป็นเลือดหมูไปแล้ว
เอารีโมทไปไหนเนี่ย
ฮะ จากแล้ว ใช่อยู่บนห้องบ่บนนั่นบ่ อยู่ในรถ นี่ครับ ออปชั่น แต่เจ้าของบอกว่าใส่ตู้ได้น้อยครับคันนี้ <laughs> รถใหญ่แต่ใส่ตู้ได้น้อยนะ เพราะว่า จำกัดพื้นที่มันจำกัดนะครับ เป็นไงครับมิวสิก อยากได้ไหม ชอบไหมครับ ชอบ มิวสิกชอบจิก้าร้องจะเอาจิก้าอย่างเดียวเลย เอาฮีโน่ไม่เอาเหรอ N700 ไม่เอาเหรอครับ no เอาอะไร หวาเพราะจะมีเงินที่ไหนซื้อ <laughs> นี่ครับนี่นิวจิก้า
เนี่ยผมสั่งอันนี้กับ
อาจจะย้อนแสง
ป๊อปหรือเปล่าใครได้ยังเป็นปียังไม่ได้เลย
เอาเป็นปีแล้ว <laughs> ตายแล้ว
ตั้งแต่เอารถไป
ตัวนี้นะ ที่เป็นสแตนเลสใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ชุดแต่งมาจากนอกครับชุดแต่งจากญี่ปุ่น นี่ครับชุดแต่ง เลสมาจากญี่ปุ่นเลย อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูออปชั่นไปทีละอย่างนะครับ ทีละอย่าง อันดับแรกก็จะเป็นเท้าช้างนะครับนอ
ก่อนเปิดช้างต้อง
ฮะ
เปิดประตูนี้ก่อนนะ
เอาทำไมมันเกี่ยวกับประตูด้วยล่ะครับ
ไม่งั้นมันจะบิด
อ๋อ ต้องเปิดประตูนี้ก่อน พี่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเราไปสั่ง <laughs> ประตูนี้จะซ่อนไปฝั่งนี้ครับ
ที่คุยกันไว้ครับ
ที่ <laughs> คุยกันไว้
อันนี้ไม่ได้ซ่อน ต้องเปิดช่วง
<laughs> เดี๋ยวมารอชมครับว่าออปชันมีอะไรบ้างนะครับผม นี่อันดับแรกก็จะเป็น เปิดประตูตรงนี้เปิดออกได้นะครับ <laughs> อยากบอกว่ามันใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่มากครับอลังการมากครับผม เจ้าภาพท่านไหนที่ต้องการรถแห่ครับที่เป็น12ล้อที่เป็นคันใหญ่ครับ ติดต่อเราได้นะครับผมก็รับเนี่ยติดต่อ กับเสี่ยปรีชาเลยก็ได้นะครับนี่เบอร์นี้ หรือว่าติดต่อกับผมก็ได้ นี่เบอร์นี้เลยครับ เพราะว่าเป็นรถแม่ทัพของเราเองนะครับ <laughs> แม่ทัพของเราอยู่ที่นี่ครับ นี่แหละครับผู้ ต่อแขนต่อขาให้กับผมมานะครับคือ เสี่ยปรีชานี่แหละครับผู้ต่อแขนต่อขาให้มงคลซาวด์ได้มีวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูออปชั่นสักครู่นะครับผม บอกได้เลยว่าเด็ดมากครับ บ้านเรายัง โซนสุรินทร์นะครับสุรินทร์ก็ จะมีเป็นหมุนหลังนะหมุนหน้าก็จะไม่ใช่หมุนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าหมุนกันยังไงนะครับ
เท้าช้าง
อันนี้เป็นเท้าช้าง
แต่เท้าช้างมันเป็นเท้าช้างคู่ครับ
อ๋อลงคู่ป่ะครับ
ลงคู่ครับไม่ได้แยกอิสระ
อ๋อ ไม่ได้แยกอิสระ
เป็นแค่นี้พอ
อันนี้ข้างหน้าคู่หน้านะครับ แล้วก็คู่หลัง หอน่ะ หน้าเบียร์
ก็พิษ
<laughs> โอ้ อย่างหยับเลย ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวต่อไปตัวไหนครับ
หมุนตู้ไหมล่ะ เปิดข้างเหรอ เป็นเวทีใหญ่
เพราะว่าต้องเปิดบางทีมันต้องเปิดเป็นสเต็ปนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็น นี่ครับฝาข้างนะครับฝาใหญ่บานใหญ่เลยครับนี่ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเวลาจอดเล่น อาจจะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้สวยมากเลย อลังการมากเลยครับ นี่ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เปิดข้างครับผม โอ้ห้องเครื่องปั่นไฟนี่โชว์เลยนะเนี่ย
โอ้
<laughs> อ๋อฝั่งนั้นเป็นหมวกหน้านะครับนู่นหมวกหน้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ถ้าอยากให้เสียงออก ดีครับไม่บังแหลมก็นี่เปิดหมวกหน้าออกนะครับแล้วก็ถือว่าไว้ service ไว้อะไรได้หลายอย่าง ต่อไปก็จะเป็น อ๋อฝั่งนู้น
อันนู้นด้วยครับ
ปีกฝั่งนู้นครับ อ๋อฝั่งนู้นมีเวทีด้วยบ่
ก็เวลาเราแห่แล้วก็
อ๋อ
เปิดฝั่งนู้นครับเพราะว่ารถ
เว
ส่วนใหญ่แล้วรถเราก็จะชิด ซ้าย
ชิดซ้ายใช่ครับ
เราแห่แล้วก็ให้นักดนตรีเดินไปดู
อ๋อ
ทางขวาได้
ไปพบปะพี่น้องนะครับพบปะเจ้าภาพฝั่งนู้น
ใช่ครับ
จะมีเวทีฝั่งนู้นด้วยครับ อ๋อนี่เวทีอ่ะเดี๋ยวพาไปดู นี่ เวทีเล็กฝั่งนี้นะครับเวลาแห่นะครับ เข้าท่าเลย นี่ครับ เวลาแห่ ประมาณนี้โอ้สูงอยู่ <laughs> สูงหน่อย <laughs> อ่ะ แต่หลักๆก็จะเป็นฝั่งโน้นเนาะ
แต่ถ้าเราทำต่ำเกินไปมันก็ประตูทางขึ้นมันก็เตี้ย
ใช่ครับ ต่อไปครับผม
หมุนใช่ไหม
ต่อไปหมุนไหน
หมุนหน้าก็ได้
อ๋อหมุนหน้าใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องบอกว่าจะหมุนหน้ายังไงครับผมคันนี้ ก็จะมีตัวล็อก ต้องปลดตัวล็อกก่อนใช่ไหมครับนี่ ปลดตัวล็อกก่อนนะครับผมแล้วก็ หมุน โอ้อลังการมากเลย
หมุนได้เลยเนาะ
นี่ หมุนมาอย่างนี้เลยครับ ป๊าด หมุนมาทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องนี่ ป๊าด มาตรฐานแท้ง นี่เอา อู้ทำดีแท้ โอ้เฮ็ดดีจังบักสัง <laughs> ต่อไปก็จะเป็นหมุนท้ายใช่ไหมครับ นี่ครับหมุนท้าย สวยมากเลยฮะ โอ้โห โล่งดีมากเลยเนาะ เปิดสุดมาอย่างเงี้ยโล่งดีเลยครับ โล่งแบบโล่งมากเลย
ตัวนี้มีเปิดเรื่องเปิดเวที
อ๋อโอ้มีเวทีสไลด์โอ้ลืมเปิดเวที
เยอะมาก
<laughs> เยอะมากดูรีโมทครับนี่ ต้องมีคู่มือไว้
ไม่พอครับ
<laughs> เอาเหรอไม่พออีก
มันจะมีกดตรงนู้นด้วย
อ๋อไอตัวขึ้นนะ
ตรงขึ้นเนี่ย
เอาแล้วใช้รีโมทอีกตัวบ่
ไม่ครับเป็นสวิตช์กดเอา
อ๋อ
เราจะอยู่ใกล้ๆจะได้มองเห็น
ครับ ตัวนี้เป็นเวทีสไลด์นะครับผมนี่ เวทีสไลด์ก็จะออกมาแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ภายในเวทีสไลด์ก็จะสามารถเปิดออกเนี่ยกางออกเนี่ยกางออกมาเป็นอย่างนี้ได้พับได้นะครับ
หนักนิดนึงต้องยก 2-3 คน
หนักนิดหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มีคนยก <laughs> อันนี้ก็อธิบายให้ฟังครับนี่ จะพับมาแล้วก็เป็นเวทีตรงนี้ได้นะครับนี่ประมาณนี้
แล้วจะยกขึ้นยังไง
เนาะ
ต้องต่อไฟด้วย
อ๋อเป็นไฟฟ้าป่ะครับ
ไฟฟ้า
อ๋ออ่ะเดี๋ยวมาดูครับตอนยกขึ้น เดี๋ยวต้องต่ออันนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะ อยากได้แล้วมิวสิก อยากได้อีกแล้ว อลังการมากเลยนะพี่น้อง จวดเลยครับ
จะไปกดแบบ
อ่ะ ต่อไปครับผม
กดตรงนั้นน่ะ
<laughs> อันนี้นะครับที่ผมว่าเป็นที่ว่ามันยังไม่มีนะครับยังไม่มีแถวบ้านเรานะครับแถวสุรินทร์ ไม่รู้ว่ามีที่อื่นหรือเปล่าแต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับที่แถวบ้านตรงนี้นะครับ แต่ที่อื่นมีอยู่แล้วครับเพราะว่ามีอยู่คันหนึ่งอยู่ที่
ก็ปุ่มเห็นไหมปุ่มมันอ่ะ ปุ่มกดตรงนั้นน่ะ
อะไรเนาะคุณ จำชื่อไม่ได้เป็น12ล้อเหมือนกันนะครับผม เป็น12ล้อเหมือนกัน
อันนี้คือเสือเหรียญนี่หรอ
โอ้เดี๋ยว โอ้อันนี้คือสลักอะไรเนาะ อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกาะไว้เฉยสลักพอเกาะพอนี่เสร็จแล้วก็เอามาใส่
อ๋อ อ๋ออ่ะ ฮึบ น่า ไม่มเลิง นี่ ขึ้นเลย นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับผม เป็นตู้เสียงกลางเวลาจอดเล่นครับนี่ขึ้นไปอย่างนี้
ลอยอยู่
นี่ครับ ความสูงแล้วแต่เรานะครับผม
เลยลอยจึงรถยืนอยู่นะ
โอ้แต่ทำองศาตู้ได้ไหมนี่
นี่ได้เปรียบกับรถแห่ยาวๆไม่ใช่สลิง
มันติดตรงนั้นเหรอ
ตัวนี้ไม่ติดครับนู่นจะติดข้างหลังครับ
อ๋อ แต่ไม่ต้องสูงมากก็ได้เนาะ
คือไม่ต้องสูงครับมันถ้าสูงเยอะก็เลยหัวคน
เนาะเอาแค่แบบเนี่ยไอ้ตู้ใบสุดท้ายก็เหลืออยู่ประมาณหู
แค่ครึ่งเดียวเปิดแค่ครึ่งเดียวเอง
ครับครึ่งเดียวก็พอ อันนี้ก็ความอลังการอ่ะอีกฝั่งนี้ก็กดเหมือนกันบ่
อันนี้กดเหมือนกัน
เอาเขาใช้มอเตอร์2อันเลยบ่หนู
2 4ตัวครับ
อู้
บอมข้างหลังบอม
เอาทำไมอันหนึ่งดึงลึงขึ้นอันหนึ่งดึงลงนี่บ่หรือว่าไง
ดึงขึ้นทั้งสองครับมันต้องขึ้นไปพร้อม
อ๋อมันหนัก
ดูไฟว่ะ
ฝั่งนี้
อ๋อ
นี่ครับ ขึ้นแล้ว
เรื่องนี้เรา
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ อลังการไหมครับพี่น้อง นี่ครับที่ว่าแปลกนะครับ ยังไม่เคยมีแถวบ้านนะครับเพราะว่าที่ทำมา
ใจรถเราแปลกๆ
จอดเล่นนี่รับรองเลยครับว่าอลังการแน่นอน
หาของแปลกๆมาให้เล่นเยอะ
นะครับ ยังไม่พอ ยังมีอีก
อันนี้ไม่เคยมีนี่หรอก
หนึ่งชั้นนี่
ใช่หลังคา
<laughs>
แต่เราไม่รู้จะติดอะไร
อ่ะฝั่งนี้
ติดจอเนาะ LED เนาะ
ติดจอ
ไหนตรงไหนอ๋อมีข้างบนด้วย
เนาะ
อู้ นู่
แต่รถนี้รถหมอลำเถอะ
ใช้หนังต่อนะ
ไปหนังต่อ
โอ
ไอ้
ใส่นางตัว
้ไอ้นี่ต้องติดป้
ดนตรีด้วยใช้หนังต่อ
ลิเกมีไหม
าย มงคลซาว <laughs> อู้ อลังการเถอะ มันก็รถเวทีเคลื่อนที่ดีนี่
นู่
นอ ติดไฟก็ได้ครับ
ก็ได้ลงใส่ไฟนั่นได้เนาะ
ติดระบบไฟก็ได้ แล้วแต่จะ ติดโลโก้เนาะ มาตรฐานแท้ง
ติดอะไรผ้า
โอ้โห
เต้นเหมือนป้ายหน้าเวที
อ๋อ <laughs> อันนี้ทำมาเพื่อแค่นั้นบอก <laughs> อ่ะ
ตอนนี้ ไม่ได้สั่งพี่ป้อมนะ
อ๋อ
แกแอบทำแบบ
โอเคแอบทำให้
เราไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์ครับ
คือไม่รู้จริงๆมารู้ตอนแกโพสต์รูปลง
แกโพสต์
ก็เลยก็งงเอ้ยแล้ว
เริ่มตรง
รถเรามีตรงนี้ด้วยเหรอ
<laughs> เอาเป็นเซอร์ไพรส์จากทางอู่ขอบคุณพี่ป้อมด้วยครับผม
ว้าว
โมเดิร์นบัสนะครับ นี่ option ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงไหนอีกก็ประมาณนี้เลยเนาะ
นี่ไอ้ยกเขา
แต่ก็รอชมนะครับรอฟังเสียงได้ เดี๋ยว จะบอกสเปคก่อนว่าคันนี้12ล้อก็จริงแต่สเปคก็อาจจะ ไม่เน้นตู้เท่าไหร่เนาะ
ตัวน้อยใส่ตัวน้อย
ตู้น้อย เพราะว่าน้อยกว่าทุกคันที่เป็น12 ล้อด้วย
น้อยกว่า
บอกนี่มันใช้
คันอื่นอาจจะ20ใบ
เครื่องบิด คันนี้เท่าไหร่ครับ
12
12 อันนี้ใส่ตามล้อใช่ไหมครับ
ใส่ตามล้อครับดี12ล้อตู้ก็12ดอกเสียงกลางก็12แหลมก็12
ตู้บี ต่อไปต้องทำ24ล้ออย่างนี้นะ <laughs> จะได้ใส่24ดอก อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องเพราะว่าเนื่องด้วยพื้นที่เนาะ พื้นที่จำกัดครับพื้นที่ใส่ตู้จำกัด
ไปรอ
นะเพราะว่า ทำหมุนหน้าแล้วก็ พอเราหมุนหน้าปั๊บเนี่ย มันก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ชุดหมุนนี่ มีชุดหมุนเพิ่มขึ้นมานี่กี่เซนแล้วนี่ดูอ่ะนี่อ่ะ แล้วก็ข้างบน ก็จะมี คานลงมาอีกนะครับก็เลยทำให้ พื้นที่น้อยแล้วก็ใส่ตู้ได้น้อย แต่ถ้าอยากจะใส่ได้เยอะก็ต้องลดที่ปริมาตรตู้เอาเนาะ
ใส่ ตู้สูงสุดได้72เซนติเมตร
ถ้าใส่4ชั้น
ใส่4ชั้นก็ได้16 ใบ
ต้องทำตู้72เซน
72เซน
โอ้โหแต่ตู้เล็กมากเลย
มันก็จะ ตู้จะ ลดลงหน่อย
ตู้ลดลงมาก แต่เสีย
ตู้พยายามเปิดนะ
แต่ผมดูแล้วสไตล์เสียแกชอบ ตู้ใหญ่ <laughs> อ่ะ
กลางหน้าก็
เสียงกลางส่วนเสียงกลางก็จะเป็น6กี่ใบครับนี่
ข้างหน้าก็6ใบก็คือ12ดอก
ข้างหน้า12ดอกด้วย
แหลม ก็ 12ดอกอันนี้ก็6ใบก็12แหลม12 เบส 12โอ้12 หมดเลย
อ๋อ เดี๋ยว อย่างงี้ 12หมดเลย
เพิ่งคิดได้
เดี๋ยวอธิบายก่อนหลายท่านจะงงว่าเอ้าทำไมเสียงกลางฝั่งนี้ก็มีที่โน่นก็มีแล้วข้างหน้าเวลาแห่จะเอาอันนี้ขึ้นเหรอไม่ใช่นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวให้เสียอธิบายก่อนข้างหน้า เสียงกลางเวลาแห่ยังไงครับ
คือ เสียงกลางเราก็จะมีตู้ ใส่ขนาดเหมือนรถแห่ทั่วๆไป แต่ว่าตู้อาจจะทำไม่ทันก็จะเอาตู้ไอ้นี่แหละ
อ๋อ
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อนแห่ก่อน
ครับแต่ว่าเสียงดีก็ใส่ยาว
เยอะ <laughs> ประหยัดอีกเนาะ <laughs> ถ้า อันนะก็คือเนี่ยจะมีเนี่ยตรงช่องเนี่ยก็จะเป็นเสียงกลางเหมือนรถแห่ทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
หมุนไม่ได้ก็คือแห่ตรงอย่างเดียวไว้ เนี่ยหันตรงอย่างเดียวนะครับส่วนจอดเล่นก็จะเป็นเสียงกลางชุดนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เอาแล้วเวลาเราจอดเล่นข้างหน้าก็ต้องก็เปิดไปด้วยใช่ไหมหรือว่าแล้วแต่
เปิดก็ได้ปิดก็ได้
ปิดก็ได้เนาะเปิดก็ได้แล้วแต่พื้นที่เนาะ
แล้วแต่พื้นที่
ถ้าพื้นที่ว่างก็เปิดได้นะครับแต่ถ้าข้างหน้ามันชนบ้านหลังคาเอาชน ไม่อยากรบกวนก็ให้เสียงมาฝั่งนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่ครับแต่ชุดหลัง เอาแปลว่าชุดหลังเราก็ต้อง เสียงกลางชุดนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ เสียงกลางก็จะเป็นตัวนี้ได้เลย
แปลว่าตอนแห่ก็คือเสียงกลาง ชุดนี้เลยนะครับ แต่เวลาแห่มันก็จะบังตู้เบสหน่อยนะครับ ก็ เน้นคือจะเน้นเป็นจอดเล่นนะครับเพราะว่างานทุกวันนี้งานจอดเล่น ของรถผมนะงานจอดเล่น 70% งานแห่ 30%
จริงๆนะที่ไปคุยกับผมตอนแรก
ครับ
ไม่ใช่รถแห่
ไม่ใช่รถแห่
เป็นรถเวที ตอนไปคุยกันตอนแรกผมอยากได้แบบ
อ่ะ
เบียดมันอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
แต่ผมจะทำให้แกทำเป็นแบบคานตรงนี้
อืม
แล้วก็หันเบสออกมา
อ่า
เบสกับเสียงกลางก็จะมาอยู่ตรงข้างๆหัวเข็มที่
ครับ ที่
คุยครั้งแรกเลย
ที่คุยครั้งแรก
ครับแต่นี้แกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ ประตูเปิดปิดเวทีธรรมดา
ประตูเปิดปิด
พอข้างหลังก็จะเป็นพอหันมามันก็จะเหมือนกับฝั่งนี้
ครับข้างหน้า
ทีนี้พื้นที่เราก็จะเวทีเราจะกว้าง
ใหญ่อืม
ครับก็จะประมาณนี้เพราะว่าเราก็ทำเวทีอยู่ด้วยแต่ว่าเราขี้เกียจยกของ
อืม
มันเหนื่อย <laughs>
เหนื่อยจริงครับยกของ
เหนื่อย
แต่พอสรุปแล้วได้มาอย่างนี้
เราทำไปก็คิดไป
<laughs>
ทำไมเราไม่ทำรถแห่
อืม
ที่มัน
แห่ได้ด้วย
แห่ได้ด้วย
อืม
รับงานเวที
ครับ
ได้ด้วย สุดท้ายมันเลยออกมาเป็น
เป็นอย่างนี้
อย่างนี้เหมือนรถแห่อยู่ซุ้มเมืองกาญ <laughs> สุดท้ายกลายเป็นแบบนี้เฉย
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ซุ้มเมืองกาญหรือเปล่า
ไม่อีกขั้นหนึ่งขั้นหลังอะ
ไม่ใช่เหรอ ข้างหลังอ่ะ
ขวัญใจพ่อหลวง
ขวัญใจใช่ขวัญใจ
ใช่ใช่ขวัญใจพ่อหลวงนะครับที่เป็น ขั้นแรกเนาะที่ทำแบบนี้ที่พี่ป้อมทำให้แบบนี้ครับ คือ คันนี้ก็เป็นแห่ก็ได้นะนี่แห่ก็ได้จอดเล่นก็ดีนะครับ
แต่ตรงนี้ ตอนแรกยังไม่มีจะทำเบียร์สองแถว
ตอนแรกจะทำเบ็ดสองแถว
ทำเบียร์ ทำไปทำมาโอ้ หมุนหมดเลยนั่นแหละ
<laughs>
จบพี่ป้อมปวดหัวมากครับ นี่เปลี่ยนไป3 รอบเปลี่ยนแบบ3 รอบ
เวทีไม่ใช่เวทีสไลด์ไม่ใช่สไลด์แบบนี้ด้วยนะ <laughs> ตอนแรกเวทีสไลด์อ่ะนี่เดี๋ยวตอนแรกที่คุยเนาะนี่เวทีสไลด์อยู่นี่ครับสไลด์ใต้เครื่องปั่นไฟเลย แล้วเนี่ยข้างบนเครื่องปั่นไฟอ่ะมันแคบครับมันทำอะไรไม่ได้มือกลองก็นั่งไม่ได้จะใส่อะไรก็ไม่ได้มันแคบติดหัวก็เลย <laughs> เอาเครื่องปั่นลงคืน อ่ะ แต่ก็สวยครับสวยมากนะครับนี่ พาชมยาวๆแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ รอขึ้นระบบเสียงเนาะกำลังประกอบกันอยู่ขึ้น
ก็ต้อง
คืนนี้ขึ้นเลยเหรอ
ถ้าเสียงกลางเสร็จก็ขึ้น
โอ้
ก็ค่อยๆขึ้นครับ แต่พรุ่งนี้ต้องเร่งแต่พรุ่งนี้ผมก็มีงานอีก
เอ้างานอะไรครับ
งานรถเล็กแห่
อ๋อรถเล็กแห่ที่ไหนครับพรุ่งนี้
เนี่ยแห่ออมตำบลแห่สามเณรภาคฤดูร้อน
อมตำบล
ครับ
เปิดซาวบ่
พระเจ้า
อ๋อ แห่อมตำบลนะครับโอ้
ไม่โปรโมทหรอ
<laughs> นู่นครับรถเล็กอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ทางโน้นนะ
นี่ครับ
รถยังไม่เสร็จแต่ออกงานแล้ว
<laughs> ออกงานจน
ออกงานแต่
ออกงานจนคลัดไหม้แล้วนะ
มิถุนาปีที่แล้ว
<laughs>
<laughs> จนตอนนี้จะครบปียังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จดี <laughs> จนคลัดไหม้ไปแล้วรอบหนึ่งบ่ เป็นไรครับตอนนั้น
ครับไม่มัน ไหม้นะครับมันไหม้แล้วก็มันติดอยู่ตลอด
ไม่ อันนี้เมื่อกี้ทำอะไรบ้างครับรถเล็ก
ก็เปลี่ยนคลัตช์ใหม่เป็นคลัตช์ทองแดงแค่นั้น
อ๋อ
แล้วก็ไปแก้ไขล้อหน้าคือมันบานออกอย่างนี้เกินไป
อ๋อ
แล้วก็ดึงให้มันตรงๆแต่จะได้แก้เยอะครับ
ครับ ค่อยๆไล่แก้
แก้เยอะเหมือนกัน
<laughs> แก้เยอะเนาะ
ที่แรกคิดว่าทำให้มันจบดีมันไม่จบครับผมได้มาแก้ทุกอย่าง
จบเลย ไม่ <laughs> นู โอ้ ยับเลย นี่แหละครับรถแห่กว่าจะมาเป็นรถแห่ได้รับงานก็ถือว่าเอาเรื่องนะพี่น้อง นี่ครับนะ ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
Facebook
Facebook
รถแห่ปรีชามิวสิก
รถแห่ปรีชามิวสิกออนทัวร์เพจ
ออนทัวร์ หรือ
Facebook เนาะ
Facebook ถ้า Facebook ส่วนตัวก็
ชื่ออะไร
ปรีชามิวสิกสุรินทร์
ถ้า Facebook ส่วนตัวปรีชามิวสิกสุรินทร์
ครับผม
แล้วก็เบอร์โทรก็นี่ครับ
0935344117
093 534 4117 นะครับผม หรือว่าสนใจก็ ติดต่อทางผมก็ได้เนี่ยอยากได้12ล้อนี่จัดให้คันนี้ไปเลยบางดำก็ได้ได้หลายทางครับเพราะว่า
บางดำก็ได้ทางเซียก็ได้
แม่ทัพของผมอยู่นี่แหละ <laughs> แม่ทัพของรถแห่ภาคอีสานอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าไม่มีเสียปรีชาวันนั้นก็ไม่มีมงคลซาวในวันนี้นะครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับอ่ะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพาไปชมข้างบนหน่อยอ่ะ ยังไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนเลย ไป โอ้สวยงามมากเลย นี่ครับ ข้างหลัง service ง่ายครับคันนี้นะครับ service ง่ายมากนะครับนี่ เพราะว่าหมุนไปมันก็โล่งแล้วเนาะ ประตูก็มีประตูเยอะนะประตูเยอะมากเลย ทำไมเขาทำประตูได้ดีแท้เสีย โอ้แจ๋วเลย ประตูเนี่ย โอ้ใส่แบบนี้สวยอะ เนาะ นี่ผมอยากได้เป็นเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ
เหมือนรถบัสเลย
โอ้แต่ยังมีลงมาอันหนึ่งนู่น <laughs> โอ้นี่ไง นี่ครับ เป็นประตูแบบ
จุดที่เราไม่ค่อยได้เปิดเปล่า
อ๋อตัวนี้ สวยสวย ปะขึ้นไปดูข้างบนหน่อย เดี๋ยว ติดสายไฟ ข้างบนเปิดประตูปั๊บนี่ ภายใน VP ประดับตกแต่งด้วยไฟนะครับบันไดโอ้เหมือนขึ้นรถไปทัศนศึกษาเลยพี่น้องอู้ ห้อง power โอ้ใหญ่มากเลย นอนได้ตั้งกี่คนนอน4คนได้นะนี่ นอน4คนนะครับ ขึ้นมาปั๊บ ก็จะเจอ โอ้ตรงนี้จะแคบหน่อยเนาะ ติดหน่อยครับ โอ้เสียดายไม่มีราว นี่ครับโล่งๆ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นกลอง กระนุยหอ <laughs> ตรงนี้ก็ฝ้าเพดาน โอ้สวยฮะ นี่ครับโลโก้ปรีชามิวสิก ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องสำหรับ ท่านที่ต้องการรถแห่นะครับเป็นรถคันใหญ่12 ล้อนะครับ อลังการแน่นอนครับผม นี่ครับเวลาจอดเล่นนะครับ นี่ส่วนที่ผมว่าเวทีตรงนี้ก็จะเปิดไปโน่นได้นะครับเปิดไปก็จะเต็มไปถึงโน่นเลย ก็จะเป็นกว้าง โอ้เวลานักร้องร้องพอดีเลยนะ เพราะว่าเนาะ อลังการมากเลยอะ อ่ะโอเคครับผม โอเคปะลง ติดต่อได้นะครับ ดูอะสวยมากเลยบันไดอะ มิวสิก อยากได้เลยมิวสิกชอบจิก้าด้วยนะฮีโน่ไม่เอาอีก S700 ก็ไม่ชอบอีกโอ้ <laughs> ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็ กำลังประกอบตู้จะใส่นะครับจะเก็บโอ้ยจะยกตู้ขึ้นนะครับผม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับทาง เพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม YouTube ผมไม่ค่อยได้ลงเลยนี่ มาคลิปนี้แหละได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมครับห่างหายกันไปนานเพราะว่าผมไม่มีเวลาได้ ลง YouTube ส่วนมากจะลงในเพจนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมปรีชามิวสิกสุรินทร์ ปรีชามิวสิกออนทัวร์นะครับมีทั้งรถกระบะ10 ล้อฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้น กระบะ10 ล้อแล้วก็รถแห่12 ล้อ แล้วก็ เวทีเครื่องเสียง เครื่องปั่นไฟ ศูนย์รวมความบันเทิงเรือไฟประดับ <laughs> ศูนย์รวมความเหนื่อยล้า
ความเหนื่อยคุณความเหนื่อยละ
เหลือแค่ไฟประดับนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ